วันนี้สาวภูไทมาดำนานะคะ บายซาลอนและน้องหนึ่งค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นใจมากๆเลย แดดไม่ออกเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ วันนี้ได้ ตอนเช้าได้หนึ่งแปลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ
โอ้แต่ละ
ค่ะ
แปดโมงครึ่งเลยนะ
แม่นแล้วแปดโมงครึ่งเหรอ
ตายละ
เดี๋ยวกลางวันมีหวานเจนโคตรลงเหนือมาให้กิน
แปดโมงครึ่งนี่นะ มาดำแต่หึงละ
เดี๋ยวสตำมะฮุงแซ่บๆไปกินเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวได้นอนอยู่หิงนะมันนี่
มีต้มหน่อไม้พร้อม
ถ้าก็อยู่ดำมันมือนะเราไปเลย
ดำหมดมือละ
นั่น
บ่โอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวเขาจ้าง
อืม
เสียทรัพย์ห้าร้อยเลยเลย
เออเธอก็ได้สี่ร้อยคืน
สี่ร้อยคือเดียว
อันนี้สัตว์เราดำนาเด้อฟ้าวเจ้าเด้อเห็นปะ เดี๋ยวสิไป
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวสิไปถอนกล้าให้
เจ้า
ซาลอนเหนื่อยแล้ว ปีหน้าซาลอนจะทำนาหวาน
ทำนาว่านนะมันได้ข้าวน้อยยากก็ขึ้นผม
ลดต้นทุน
ทำนี่แหละ
แต่ว่าทำนาดำมันก็ต้นทุนมันก็สูง ค่าหลายอย่างเนาะ
ดำเธอลงน้ำนี่ละ โลนู่นจะตายนี่กับบ้านเนาะ
ลงทุนหมดเท่าไหร่แล้วนะเฮงนะ
ลงทุนมัดหมื่นกว่าละ
ฉัน หมดหมื่นกว่าแล้ว
ยังมาทันได้เกี่ยวได้นี่นะลงทุน
ทำดำหน้าประมาณเท่าไหร่สิบห้าไร่นี่มันหมดประมาณเท่าไหร่ เฉพาะดำนาเนี่ยนะ
เฉพาะดำนานะบ่ ค่ารถไถแปดพัน
รถไถแปดพัน
ถอนกล้าเอง
ถอนกล้าเอง
จ้างถอนกล้าแห่งเบิดละ
เออก้านลูกเอง
มัดละสี่บาท
ดำหน้ากับหกพันเลยไปหมื่นกว่าหมื่นสาม
ไหลมึงดูกาจังมัดนี่นะ กาเบิดจังมัดละ
ถ้าดำนี่นะ
เออ เงินจ้า
หมายถึงว่าลุกนี่บ่
เออที่ไอโจลกกับยายสุ
กัน
มัดพันมัดละบ่
เบื้องน้องเรื่องดำหน้าเด้อบัดนี้ เขาก็เอา
ยังไปถ่ายก้นได้
ว่าบ่ไทยบ่ไทยบ่เห็น
ตรงเตะ
สวยงามขนาดขนาดน่ะเอาท้าตำหน้านั่นละ
หัวงาพอดี
คนดูล้านวิวค่ะ
โอ้โห
อืม ย่านดังอยู่บัดนี้สิเนาะ
จ้างเลยเด้อคนดูร้านวิวนี่จ้างไปดำนา
<laughs>
ส่งให้ผู้บ่าวฝรั่งเฮ้ยเราเนี่ยเราจะไปเอ็นงานคุณละ
ส่งอาลีมั้ง
อาลี่
อาลี
อาลี่อยู่ไต้หวันป่ะ
อืม
ไปเอามาใต้น้ำแข็งกับโคกมาเสิร์ฟในน้ำ
ก็เดี๋ยวไปเอามาเสิร์ฟให้ดอก ให้เขาจะเอาไปเอาตั้งหนังมาให้หนังอยู่ดัง
ไม่ได้ลมได้เหรอเงา
เดี๋ยวลมก็มา
มันมีลมนะเงา
วันนี้นาง คือมืดมือเลยมันนี่นะอธิษฐานอย่างดี
อืม
อืมอธิษฐานพระเจ้าเลย
อธิษฐานแล้วบอกพระเยซู
อธิษฐานขอพรพระบิดาจากเบื้องบนแล้ว
บอกขอพระเยซูแล้วบอก
อืมขอพระเยซูแล้ว น้ำแข็งมาแล้ว เดี๋ยวไปถอนกล้าก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้ย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ